สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผม ผมก็มาเอาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ชมนะครับ ก็มันมีคอนเทนต์อยู่ที่ว่าต้องหาหุ่นแปลกๆที่ไม่มีใครเขารีวิวกันมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ของเอ่อคลิปพวกของเด็กเล่นขนมเด็กกินอย่างเงี้ยนะฮะผมก็พยายามสรรหานะครับ ครั้งก่อนก็เอาหุ่นแปลกๆย้อนยุคมาให้รีวิวนะครับ ครั้งนี้ก็เลยแบบอยากจะหาหุ่นแปลกๆ ซึ่งไม่มีใครเขารีวิวนะครับ เอามารีวิวให้ท่านผู้ติดตามได้รับชมกันฮะในสิ่งแปลกใหม่ๆนะครับ ก็เลยไปหายากนิดนึงก็ใช้เวลานะครับ บางทีก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะครับ เพราะว่าเราเล่นของเล่นนะครับ เป็นงานอดิเรกนะเล่นกันสนุกสนุกเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเมื่อได้ทำประจำนะครับ ก็เลยว่าก็บางทีก็ใส่เวลานิดนึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็รอชม หุ่นแปลกๆของเล่นเก่าๆดีๆซึ่งไม่ค่อยมีใครเขารีวิวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมนะครั้งก่อนนะครับก็เห็นผมว่าผมได้ไปซื้อขนมแถมออของเล่นมานะครับ เป็นรูปเอ่อพวกไดโนเสาร์เออไข่แปลงร่างได้นะครับ ก็จะซื้อมาเออเขาแถมมาก็ซื้อมาเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะก็มีหลายแบบนะครับเนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะครับไข่ไดโนเสาร์แปลงร่างนะครับ ก็แปลงร่างง่ายๆครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ยืดออกนะครับปุ๊บออกมาเอาขาออกมาแค่นี้เองนะครับเป็นแบบนี้ปุ๊บก็จะได้ไดโนเสาร์แล้วครับผมนะฮะเป็นของเล่นแถมขนม มานะครับขนมบิสิโกะนะครับผมบิ๊กวันนะครับที่ไปซื้อตามปั๊มนะครับผมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะของ รูปเอ่อรถนะครับผมเป็นรถนะแปลงร่างเป็นรถได้นะครับ ไม่ได้ว่าแปลงเป็นไดโนเสาร์ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ฟอร์มนะครับผมนี่ฮะมีสามแบบนะครับ ผมก็ไปเห็นมามีสามแบบก็จะมีชื่อเขานะนะชื่อของเขานะครับเนี่ยทีโซเอซอรัสนะครับนะ ทีโกซอรัสอะไรเงี้ยนะนี่หน้าปกครับว่าไดโนเสาร์เอ่อแชร์เอ่อ อะไรนะฮะอ่านว่าเอ่อแชริแชริอาเทียนะครับ อ่านยากนิดหนึ่งครับนะไดโนเสาร์แชริอาเทียนะครับ ตรงนี้เขียนว่า deformation นะครับ deformation ก็คือการแปลงร่างการเป็นรูปร่างนะครับ ไดโนเสาร์แชริอาเทีย ตรงนี้ไดโนเสาร์ซีรีส์นะครับผมนะฮะก็จะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์กับเป็นรูปของรถรถยนต์นะครับผมนี่ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรครับ ผมก็ชอบหุ่นแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องบอกวิธีเล่นไม่บอกวิธีแปลงร่างนะครับ อันนี้ก็คง made in China จะเป็นงานก๊อปมานะครับ ซึ่งสีสันอาจจะไม่เหมือนตามตามปกนี่ก็ให้มานะครับผมนะก็ เอามาเล่นสนุกสนุกนะครับผมก็ได้มาในราคายี่สิบห้าบาทนะครับแต่ราคาพวกนี้นะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับแต่ละพื้นที่นะครับเขาไปหาของยากง่ายมันต่างกันนะครับนั้นราคาพวกนี้จะไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าผมซื้อยี่สิบห้าบาทแล้วท่านมาซื้อยี่สิบห้าบาทไม่ใช่นะครับอาจจะซื้อสี่สิบ ห้าสิบหรือว่าอาจจะซื้อถูกกว่ายี่สิบบาทก็ซื้อได้นะครับขึ้นอยู่ที่ว่าร้านเขานำมาขายนะครับขึ้นอยู่กับการหาของว่าหามายากมาง่ายนะครับ Charioteer นะครับไดโนเสาร์ Charioteer นี่ก็แปลว่าไดโนเสาร์รถม้าศึกเงี้ยหรือว่าไดโนเสาร์เอ่อราชรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็แปลแปลกๆนะครับผมนะก็มีสามแบบนะครับผมนี่นี่แบบที่หนึ่งนะครับให้ดูแบบที่สองนะครับนี่แบบที่สองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เลยฮะ ทานโนซอรัสเล็กนะนาโนซอรัสเล็กนะครับแปลว่าเหมือนแบบนี้นะครับซึ่งสามแบบก็ไม่เหมือนกันนะครับ มีคำภาษาอังกฤษเหมือนกันแต่ว่าด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นปกเปล่านะครับไม่มีวิธีเล่นไม่มีวิธีแปลงร่างให้ดูนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้แบบที่สามนะครับผมก็หาได้สามแบบสามสีนะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นแบบนี้ เป็นรถแปลงร่างแต่รถแบบรถก็ไม่เหมือนกันไดโนเสาร์ก็แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้ชื่อว่าไทยอะไรนะรีเซรัสลาเซท็อปอะไรไทลีเลยฮะไทสกีเลท็อปเลยฮะผมอ่าอ่าโอเคครับผิดพลาดประการใดก็ผมก็มั่วๆนะครับชื่อไดโนเสาร์ก็ไม่ค่อยชำนาญนะครับอ่าก็ได้แข่งเล่นสามแบบนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาแปลงเล่นให้ชมนะครับว่าเขาจะ deformation แบบไหนนะครับผมอ่าอันนี้เป็นไข่นะครับอ่าเก็บไว้ก่อนนะครับสวยดีนะครับผมอ่าครั้งก่อนก็สี่สิบห้าบาทเองครับผมอ่ะวันนี้มาดูตัวนี้นะครับ นะฮะว่าแปลงแบบไหนยังไงนะครับจะเล่นดูเลยนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับผมซื้อมาแล้วก็ต้องเล่นนะครับ ตัดไปเลยนะครับ เก็บรักษาแพ็คดีๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับแกะมานะครับ วิธีการเล่นก็ไม่มีเราก็มาลองเล่นกันดูนะครับนี่หน้าปกนะครับจะแปลงแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับปึ๊บ ออกมาแล้วก็เป็นรถลองดูนะครับก็คงจะวิ่งได้นะครับล้อนี่คงหมุนได้นี่ฮะหัวก็อยู่ด้านในนะครับผม นี่เป็นแบบนี้ครับเล่นง่ายมากเลยครับแปลงเป็นรถได้แป๊บนี่ก็เป็นรถ เป็นรถแล้วนะครับ นะก็โอเคครับล้อหมุนได้นะครับรูปแบบก็สีสันก็คงไม่ตรงปกนะครับก็คุณต้องมาฝึกลงสีเองครับจะทาสีเหลืองสีเขียวอะไรแล้วก็ฝึกลงเองได้นะครับผมนี่ง่ายมากนะครับอ่ะแปลงร่างครับไม่ยากนะครับคงไม่ยากนะครับเอาหัวออกนะครับแป๊บ เอาหางออกแป๊บก็คงเหมือนเหมือนหุ่นไข่ นี่ฮะหัวมันไข่ปึ๊บ กดแล้วตรงนี้ก็จะมีล็อกเหมือนแก๊กเลยฮะทีนี้ตรงนี้ก็เนี่ยฮะ ล้อคงหมุนนะครับปึ๊บอ่าเป็นเรียบร้อยแล้วล้อก็หมุนลงปึ๊บนี่ปุ๊บ เออก็ได้แล้วครับผมนี่นี่หมุนปึ๊บนี่โอเคแล้วครับ เรียบร้อยนะครับเอ๊ะเล่นง่ายดีครับผมเล่นง่ายดี อืมครับอืม ได้แล้วครับไดโนเสาร์ แปลงร่างจากรถมาเป็นไดโนเสาร์ ปากตรงนี้ก็ ขยับไม่ได้มั้งครับผม ดูท่าทางจะขยับไม่ได้นะติดแน่นนะครับผม แต่ก็เล่นแบบนี้ได้ก็โอเคแล้วครับ นี่ตรงนี้ขยับขึ้นลงได้นะครับหางนะครับ ส่วนขาก็เป็นแบบนี้นะครับขาตรงนี้จะพับไม่ได้นะครับถ้าเกิดพับได้นี่คงดีมากเลยครับเก็บรูปร่างไดโนเสาร์ โอเคนะครับนี่ได้แล้วหนึ่งแบบนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันดีกว่านะครับนี่แบบที่สองนะครับนี่ทาโนซอรัสทาโนซอรัสเล็กนี่แกะเลยครับผม นะ เรียบร้อยครับ แกะออกมาแน่นอนครับเขาก็จะมีการ์ดอย่างเงี้ยให้ฮะ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะฮะ หน้าปกนะครับ ผมว่าการแปลงร่างก็คงเหมือนกันทุกๆตัวนะครับผมก็คือแบบหมุนปุ๊บก็ออกได้แล้วครับรถก็เหมือนกันทุกคันเพียงแต่ว่ารูปแบบของด้านรถเนี่ยคงจะต่างกันนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะรูปแบบด้านบนของเขานะครับรายละเอียดของเขานะครับเนี่ยฮะก็คงจะต่างกันแต่ละตัวนะครับนี่ก็เป็นรถเหมือนกันนะครับผมเนี่ยรูปแบบข้างบนเขารายละเอียดเขาก็จะไม่เหมือนกันฮะ เอามาฝึกเล่นลงสีก็ได้นะครับผมนะฝึกเล่นลงสีได้นะแล้วก็วิ่งได้ดีนะครับผม เนี่ยฮะวิ่งได้ดีปกติดีนะครับ แล้วโอเคเนี่ยนี่ด้านหลังก็เหมือนกันหมดแปลงร่างเลยครับ ยกหางออกนะครับเอาหัวออกนะกดล็อกแป๊บ ปากตรงนี้ก็ขยับไม่ได้นะครับผม นี่ก็หมุนปึ๊บนะ เล่นง่ายครับผมว่าเหมาะสมสำหรับเด็กๆมากเลยครับปุ๊บหมุนไงฮะเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ยืนสองขานะเมื่อกี้ยืนสี่ขา อ่ายืนสองขานะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แปลงกลับก็ง่ายมากปุ๊บเป็นรถละ ก็เข้าท่าดีนะครับผมว่านะฮะ ยืนสองขาได้โอเคนะครับ เนี่ยต่อไปเดี๋ยวมาดูแบบที่สามกันครับผม แบบที่สามนี่แบบนี้เลยนะครับมาดูแบบที่สามกันดีกว่า ตัดเลย เพื่อความเสียเวลานะครับ ปึ๊บแกะออกมาแล้วครับ อืมตอนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสามเขา หุ่นไดโนเสาร์สามเขานะฮะมาลาปกนะครับ ปึ๊บอันนี้เก็บไปก่อน นะครับอ่ะนี่มาดูนะครับไดโนเสาร์สามเขาแปลงยังไงเอ่ยนะครับอืม รถเหมือนกันหมดลูกล้อเล่นได้เหมือนกันหมดครับวิ่งได้ฉิวๆเลยครับผมว่าดีนะครับผม คันหนึ่งยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ไปหาซื้อแล้วครับแปลงร่างปุ๊บเอาเขาออก ลุฟเรียบร้อย ตรงนี้หมุนปุ๊บเรียบร้อยฮะ ปึ๊บนี่ฮะก็ เล่นง่ายดีครับผมผมชอบครับลักษณะของเล่นที่ทำมาสำหรับเด็กคือการเล่นที่ไม่ซับซ้อนง่ายง่ายๆนะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับผมนะไม่ได้แพงนะครับผมก็เล่นได้สองรูปแบบนี้ก็คุ้มแล้วครับนะยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอะไรเงี้ยสามสิบบาทผมว่าโอเคนะครับ ดีนะครับพลาสติกก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับไม่ถึงกับว่าไม่ดีอะไรนะครับพลาสติกนี่ก็มันเงาแววแวววาวดีนะครับเนี่ยเหมือนกับพวกไดโนเสาร์พวกนี้นะครับดีครับแข็งแรงนะคุ้มครับยี่สิบห้าบาทครับยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่ค่าขนส่งนะครับนี่หัวได้ขยับได้นะครับ เล่นได้ฮะ ครั้งนี้ก็ได้ดูไดโนเสาร์ไปแล้วนะครับสามรูปแบบแปลงร่างเป็นรถได้นะครับผมนี่ฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับสามรูปแบบนะครับผมนี่เออ เอาละครับเดี๋ยว เออ เรามาดู ขนมของเด็กเล่นขนมเด็กกินบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับครั้งนี้ก็เอาเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะครับผมขนมขนมของเด็กเล่นนะฮะก็คือว่าเขาแถมขนมของเล่นมานะครับค่อนข้างก็จะหายากนิดนึงนะครับเออมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมมาดูครับว่าขนมแถมของเล่นจะเป็นยังไงครับผมนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับเป็นรูปแบบขนมอย่างนี้นะ ก็ซื้อมาหลายแบบนะครับเพราะว่ามันก็ไม่แพงนะครับห้าบาทเองครับผมเนี่ยอันละห้าบาทนะครับเนี่ยฮะจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาเขียนว่า ช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตมินินะครับ delicious นะครับผมนะฮะอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนะครับนะฮะ food นะครับอินโดนีเซียนะครับ บี ที Butter Food อินโดนีเซียนะครับผมเนี่ยฮะเป็นช็อกโกแลตตรงนี้ช็อกโกแลตมินๆนะครับเนี่ยแต่ว่าเขาจะไม่มีอย.นะครับไม่มีอย.ไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมไม่มีอะไรบอกเลยนะครับนะก็มีแต่ชื่ออาหารแล้วก็ชื่อประเทศที่ผลิตก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับผมเนี่ยมีชื่อนะครับแต่ว่าผมชอบตรงเนี้ยแถมของเล่นเป็นรถนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของเป็นรถมีสองแบบนะครับอันนี้เป็นเครื่องบินเป็นหัวจรวดมากกว่าใช้รถหัวจรวด นะฮะเป็นรถหัวจรวด อย่างเงี้ยรถหัวจรวดนะครับคือเป็นเครื่องบินนะครับก็ก็มีสามรูปแบบนะครับเราก็สังเกตจากตรงนี้นะครับเนี่ยฮะไอ้รถแบบนึงก็จะเป็นหยักบนข้างหลังนะครับส่วนแบบที่สองก็จะเป็นสามขีด อย่างเงี้ยนะครับส่วนแบบที่สามก็จะเป็นลักษณะของไอ้ตรงเบาๆเป็นรูปไอ้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอย่างเงี้ยเนี่ยสามแบบนะฮะนี่เป็นรูปตัว เอ็ม นะครับเนี่ยก็จะมีสามรูปแบบนะครับเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ่าเล่นแบบไหนยังไงนะครับผมนะฮะอืมแกะให้ดูเลยนะครับเอาสีขาวแล้วกัน ฮะมาก็เป็นแบบนี้ฮะแกะแป๊บนะอันนี้ นะฮะก็เป็นอย่างนี้ฮะคันหนึ่งก็จะขนาดอยู่ที่ประมาณสัก สี่เซนนะครับผมสี่เซนสี่เซนกว่านะครับนี่นะครับอันนี้สองเซนครึ่งนะครับผมสีขาวนะครับเราลองแกะดูด้านในนะครับว่าเป็นไงครับนี่ครับก็จะเป็นระบบลานนะครับเป็นระบบลานเวลาถอยหลังแป๊บปุ๊บมันก็จะวิ่งได้นะครับเนี่ยฮะวิ่งได้ครับปุ๊บปิดนะนะฮะ นี่ก็เป็นระบบลานนะครับอ่ะลองเล่นดูนะครับให้ดูรูปแบบนะครับนี่เล่นดูนะครับนะฮะถอยหลังปั๊บโอ้โหนะฮะเนี่ยผมชอบตรงของเล่นเนี้ยชิ้นละห้าบาทเลยโอ้โห หล่นไปไกลนะครับ หล่นไปไกลมากๆเลยแรงมากๆเลยครับผมเนี่ยฮะ จากประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นของเล่นแถมขนมนะครับนี่ฮะถอยหลังปั๊บ เนี่ยฮะโอ้โห แรงจริงๆครับ นี่คุ้มมากๆเลยครับห้าบาทขนมนะครับแต่ขนมผมยังไม่ลองกินนะครับก็เป็นช็อกโกแลตทั่วๆไปที่สำคัญไม่มีอย.ไม่มีอะไรผมก็บางทีก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะครับมันก็เสียนิดนึงมันอาจจะหมดอายุยังก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผมซื้อใหม่นะครับเป็นระบบลานถอยหลังนะครับ นี่ฮะหมุนติ้วๆเลย เห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดครับห้าบาทนะครับผมไม่แพงนะครับนี่ฮะโอเคนะครับก็ได้ดูขนมของเล่นไปแล้วนะครับผมอ่ะครั้งนี้นะครับนี่ ครั้งนี้ผมก็เลยคิดว่าอยากจะจิตจะอยากจะจัดกิจกรรมเล่นเกมนะครับผมเล่นเกมนะครับผมครั้งก่อนได้เคยบอกไปนะครับว่าจะหาของเล่นมาเล่นเกมตอนช่วงต้นต้นเดือนนี่แหละเล่นเกมนะครับมาเล่นเกมกันง่ายๆดีกว่านะครับผมนี่นะครับ นี่ก็เป็นรถเหมือนกันนะครับไหนๆก็เล่นรถแล้วก็เลยเอารถมาฮะ เป็นเนี่ย Transformer นะครับ Transformer เป็นหุ่นแปลงร่างนะครับ Transform Future นะครับผมเนี่ยฮะซื้อมาเก่าเก็บนะครับผมก็ต้องนานแล้วแพ็คเหลืองหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นรถรุ่นนี้ก็หาดูยากครับมีสติ๊กเกอร์ Transformer นะเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้ข้างในนะครับผมนี่มีโลโก้ Autobot ด้วยนะครับเก่าเก็บมาครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับนะฮะ แพ็คก็จะเป็นแบบนี้นะครับแปลงร่างได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวให้ชมนะครับแต่เอามาเล่นเกมกันนะครับก็อยากจะถามว่าเนี่ยตรงนี้นะครับแดงๆนะครับผมซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ขอให้สมาชิก วี ไอ พี นะครับหรือสมัครสมาชิก วี ไอ พี เข้ามาก็สามารถเล่นเกมได้นะครับเพื่อลุ้นของรางวัลแจกฟรีนะครับส่วนของรางวัลก็ไปดูในที่เพจ ของเด็กเล่นขนมเด็กกินก็ได้นะครับผมที่เพจนะครับเข้าไปเลยครับผมก็จะลงรูปของรางวัลไว้ให้นะครับผมหรือที่ กลุ่มของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีนะครับอยากจะรู้ว่าราคาที่ผมซื้อเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ให้ทายเอาตั้งแต่สิบบาทถึงสามสิบบาทกันแล้วกันครับเนี่ยจะได้ล็อกราคาไว้เลยว่าตั้งแต่สิบบาทสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทสิบสี่บาทสิบห้าบาทสิบหกบาทสิบแปดบาทสิบเก้าบาทจนถึงสามสิบบาทเนี่ยท่านคิดว่า ราคาเท่าไหร่หรือครับสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยเป็นหุ่นเก่าเก็บนะครับมาถ่ายดูนะครับแพ็คก็เก่าลาขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่ามีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับผมนะฮะถามว่าผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาตั้งนานนะถามว่าหุ่นตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับถ้าท่านทายถูกก็ได้รับรางวัลนะครับของรางวัลก็ที่บอกนะครับเข้าไปดูที่ของเด็กเล่นขนมเด็กกินนะเพจนะครับแล้วก็ที่กลุ่มของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีนะครับผมนี่นะครับเอาละครับก็ได้เล่นเกมสนุกนะครับลุ้นของรางวัลกันสนุกสนุกนะครับเล่นกันสนุกแบบเด็กๆนะครับผม ครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะ มีทั้งของรางวัลมีทั้งรถให้ดูทั้งรถแปลงร่างให้ดูแล้วครับเพราะว่านานๆผมก็จะมีเวลาจะเล่นรีวิวให้ชมสักทีนะครับผมนะได้ดูกันครบแล้วนะไดโนเสาร์ก็มีหลายแบบให้ดูนะครับผมสวยดีครับ เอาละครับนี่นะฮะแปลงร่างบนรถก็ไม่ยากกลับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเก็บหัวปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยแล้วเป็นรถแล้วแค่นี้เอง เล่นง่ายมากเลยนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม ทายรางวัลมาว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับผมเสร็จแล้วก็ลุ้นของรางวัลแจกฟรีนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสนุกสนุกกันนะครับเอาของเล่นแปลกๆนะครับคอนเทนต์ก็คือต้องหาของแปลกๆนะไม่มีใครรีวิวมารีวิวให้ท่านได้ชมกันครับผมมันก็เลยหายากนิดนึงครับแต่ว่าของเก่ายังมีให้ชมอีกเยอะนะครับ รอชมกันต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะกดแชร์กดติดตามนะขอขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ